Hello, welcome to hodsad channel. สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับ hodsad ได้ในเกม Cooking Steak Dinner ก็อยากจะลองเป็นแม่ศรีเรือนบ้างอะไรบ้าง นี่ปรบมือสิ รออะไรอยู่ <laughs> เข้าไปเลย ขั้นแรกก็ก่อนที่เราจะทำสเต็กเราก็เตรียมเนื้อก่อน อาจจะเป็นเนื้อวัวหรือเนื้อวัว หรือเนื้อหมู เนื้อไก่ก็ได้แล้วแต่ชอบ อันนี้ก็เป็นเนื้ออะไรก็ไม่ทราบเหมือนกัน แล้วก็ให้เราทุบทุบทุบ บัว พอทุบเสร็จแล้วก็ให้เราเตรียมลงใส่ภาชนะที่เราตั้งเอาไว้ หลังจากนั้นให้เราใส่กาลิก หรือว่ากระเทียมลงไปนะจ๊ะ แต่ก่อนที่จะใส่นี้น้องๆคงไม่ใส่ไปทั้งหัวใช่ไหม เราก็ต้องหั่นก่อนสักนิดนึง หั่น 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 เดี๋ยวเดี๋ยวคือ คือในเกมนี้แบบหั่นละเอียดมาก บ้านพี่นี่ใช้มือเลยค่ะ ใช้ อืม ต้อง ต้อง อืม เราก็ต้องเอาสักสามกลีบอะเนาะ อืม แล้วก็หั่นไปเรื่อยๆอย่างสวยๆ สวยๆ แล้วก็ใช้ค้อนเนี่ยทุบ เขาเรียกว่าค้อนหรือเปล่า ทุบ <laughs> ทุบ ก็อย่าแปลกใจนะวันนี้ก็เดี๋ยวจะเล่นเกมแบบหวานบะหวานหวานบ้าง เล่นแบบจะฆ่าจะแกงมาหลายเกมแล้ว แล้วก็เอากระเทียมที่หั่นเนี่ยใส่ในภาชนะได้เลย หลังจากนั้นเราก็ไข่เราก็ใส่น้ำมันลงเล็กน้อย คาโลนา คาโนลา โนโนล่า ตามด้วยเกลือ เพื่อเกลือเนี่ยจะเพิ่มรสชาติของเนื้อ แล้วก็ให้มันดูแบบสด แล้วก็ใส่พริกไทยลงไป pepper คือพริกไทย เดี๋ยวนี่เล่นเกมหรือสอนภาษาอังกฤษ ให้เราตั้งกระทะไว้บนเตาแก๊ส แล้วก็ให้ใส่น้ำมันลง ใส่ลงแล้วก็รอให้กระทะเนี่ยร้อน ร้อน แล้วก็ให้เราเตรียมเนื้อเนี่ยใส่ลงไปเลย แนะนำนะครับ แนะนำนะจ๊ะ น้องๆก็ให้ใช้ไฟอ่อนๆ เพราะว่าเดี๋ยวเนื้อข้างในมันจะสุก ไม่สุกหรือว่าสุกน้อยเกินไป แต่ว่าเนี้ยเราจะเอาแบบแรปะ แร คือดิบๆ ด้านในดิบ แล้วก็รอ ขั้นตอนนี้ถ้าน้องอยากจะทำก็ให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยช่วย ช่วยดีกว่า เพราะว่าอันตราย หลังจากนั้นก็ให้เราหั่นเป็นเส้นๆ แล้วก็ให้ใส่เตาไมโครเวฟ แล้วก็ปิด ก็รอสักแป๊บหนึ่ง เมื่อเนื้อของเราเนี่ยเสร็จได้ที่ก็ออกมาเลย แล้วก็ให้น้องๆเนี่ยจัดจาน ซึ่งทานผัก ทานผักกันด้วยนะ กินแต่เนื้อ นี่คืออะไรอ่ะ อ๋อ นี่จะเป็นพริก พริกไทยสด อืม แล้วก็ให้ใส่แตงกวาลงไปด้วย ตามด้วยซอสที่ราด เอาเป็นสีเขียว แล้วก็ใส่หอมใหญ่ลงไปนิดนึง คือต้องใส่หมดหรอ อ่า ก็เสร็จแล้วนะ สำหรับน้องๆคนไหนที่อยากจะลองทำที่บ้านก็ให้ปรึกษาคุณพ่อคุณแม่ด้วยเดี๋ยวครัวจะพัง ก็หากชอบกดไลค์แล้วก็กด subscribe พี่ด้วยนะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ